ในตอนที่สี่นะครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ภาพรวมของ VBO แบบเร็วๆแล้วนะครับ แล้วก็ลองเล่นกันมั่วๆไปก่อนนะ ลองผิดลองถูกครับ ไม่มีพลาดหรอกนะ ผมแนะนำนะว่าการเรียนรู้ที่ดีที่สุดคือการลองผิดลองถูกครับ เราจะเข้าใจนะครับ โอเค เมื่อเราลองผิดลองถูกแล้วสงสัยใช่ไหมทำงานยังไง มาดูคลิปนี้ครับ ตอนที่สี่ครับ ตอนที่สี่เราจะเริ่มต้นการสร้างท่อของเราเองครับ เอาละครับ ผมจะเริ่มสร้างท่อครับ ท่อ เอช ดี พี อี คือท่อของผมเนี่ย ผมจะเริ่มต้นด้วยท่อ เก้าสิบ โอ ดี นะครับ ก็คือเอาง่ายๆ เก้าสิบ มิลลิเมตรนะ เก้าสิบ มิลลิเมตร ก็คือ เก้าสิบ มิลลิเมตรนะ แล้วตามด้วย โอ ดี โอ ดี เนี่ยเขาเรียก outer diameter นะครับ ก็คือวงนอก ถ้าเป็น ไอ ดี เนี่ยก็ inner นะครับ diameter ไอ ดี นะครับ โอ ดี คือวงนอก VBO เนี่ยเราจะอ้างอิงจากวงนอกเป็นหลักนะฮะ ดังนั้นเองเนี่ยเวลาทำท่ออะไรก็ตามวัดจากวงนอกนะ โอ ดี ครับ โอเค ในขั้นตอนนี้ผมจะทำท่อแบบคอนเซปต์ จะไม่มีความหนานะ ความหนาจะไม่ไม่ใส่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราเรียนรู้คอนเซปต์ก่อน เอาท่อตันๆนี่แหละ เพราะว่าผมคิดว่าเราจะใส่ท่อให้มันมีความหนาทำไม เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันหนักเครื่อง แล้วเวลาทำงานเนี่ยเราก็ดูแต่ขอบนอกถูกไหม ดังนั้นเองเนี่ยแนะนำเริ่มต้นเนี่ยนะครับสำหรับมือใหม่ๆเนี่ยให้เริ่มต้นจากท่อที่เป็นตันๆไปก่อนนะครับ ผมเชื่อว่ามันก็พอแล้วล่ะสำหรับการทำงานครับ โอเค ผมจะเริ่มต้นทำท่อ เก้าสิบ โอ ดี ครับ เอาแล้วนะ ผมก็เริ่มต้นจากการกดตัว C ครับ หรือ Circle นะ พื้นฐานต้องไปดู Zero to Hero ที่ผมสอนแล้ว แปดสิบแปด ตอนนะครับ หรือลงคอร์สกับเราก็ได้ พื้นฐานก็ได้นะ นะครับ ก็ไปดูฟรีก็ได้ แปดสิบแปด ตอนนะ เยอะแยะเลยเป็นพันตอนอยู่ในช่อง YouTube ของเรานี่แหละนะครับ ไปดูเลย หรือถ้าใครอยากจะแบบประหยัดเวลานะครับ อยากเรียนรู้จากป้อมนะครับ ก็เทคคอร์สพื้นฐานนะ เรามีคอร์สพื้นฐานแบบว่าพื้นฐานแบบเรียนตลอดชีวิตเลยนะ มีหนังสือ มีคลิปวิดีโอ แล้วก็อยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาผ่าน ไลน์ แอดของเรานะครับ โอเค ผมกดตัว C ครับ ตัว C Circle ครับ สังเกตนะครับว่าที่ตัว C Circle เนี่ยมันจะมีคำว่า Size อยู่ Size คือจำนวนขอบครับ แน่นอนครับ เราต้องคิดให้ดีนะครับว่าขอบวงกลมเนี่ยมันทำให้เครื่องหนักนะ ถ้าขอบเยอะมันก็หนักถูกไหมครับ ก็มันก็แล้วแต่จะเลือกนะ ปกติองค์กรผมเนี่ยผมจะให้น้องๆทีมงานเลือกกันเองนะครับ แต่บางครั้งเนี่ยมันแหมมันถ้าเลือกกันต่างคนต่างเลือกไม่เหมือนกันถูกไหม ผมใช้ สิบสอง ขอบนะ เพราะว่ามันจะสวยด้วย แล้วก็มันก็จะเบาครึ่งหนึ่งด้วย ก็กดคำว่า สิบสอง ครับ และ enter ก็จะได้วงกลม สิบสอง ขอบครับนะ SketchUp มันไม่มีวงกลมจริงๆนะ มันจะเป็นขอบนะ polygon สิบสอง ขอบครับ โอเค คลิกตรงนี้ครับ แล้วก็ดึงออกมาครับ ผมต้องการรัศมีครับ ท่อผมเป็น เก้าสิบ มิลลิเมตร โอ ดี ครึ่งหนึ่งนะ diameter คือ เก้าสิบ ครึ่งหนึ่งก็คือรัศมี ถูกไหมครับ รัศมีก็คือครึ่งหนึ่งของ diameter เส้นผ่าศูนย์กลางใช่ไหมครับ ก็หารสอง เก้าสิบ หารสอง ก็คือ สี่สิบห้า มิลลิเมตร นะครับ ผมใช้หน่วยเมตรนะ แต่ผมก็อยากคำนวณเป็นหน่วยมิลก็พิมพ์ สี่สิบห้า มิลลิเมตร ครับ แล้วก็ enter ครับ เมื่อสร้างเสร็จแล้วครับ ตอนนี้เราก็จะได้วงกลมที่มี diameter เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ เก้าสิบ มิล กดตัวนี้ครับ dimension ครับ แล้วก็คลิก dimension นะ พื้นฐานนะ คลิกนี้ครับ ก็จะบอกว่านี่คือ diameter ศูนย์จุดศูนย์เก้า เมตรนะครับ เราสามารถเปลี่ยนหน่วยเป็นมิลได้ถ้าต้องการนะครับ ก็ไปที่คำสั่งครับ Windows นะครับ แล้วก็ Model Info Unit ครับ ปรับได้เลยครับ Length ครับ ให้เป็นหน่วยมิลลิเมตร แล้วก็ทศนิยมครับ ไม่ต้องมี ก็เป็นหน่วยมิลลิเมตรครับ ปิดครับ เรียบร้อยครับ เราก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ กดอย่างลบครับ ลบทิ้งตรงนี้ไป ขั้นตอนนี้คือการสร้าง face ขึ้นมาครับ ผมจะไม่มีความหนานะในขั้นนี้นะครับ จากนั้นครับ ผมจะคลิกรัวๆครับ หรือคลิกครอบก็ได้ คลิกรัวๆก็ได้ครับได้ทั้งหมดครับ คลิกขวาครับ ออกคำสั่ง make component ครับ make component คลิก make component ครับ จากนั้นครับ นี่คือท่อที่ต้องสร้าง ต้องทำเป็น component นะครับ ผมตั้งชื่อว่า เอช ดี พี อี pipe นะครับ แล้วก็ พี อี ร้อย นะครับ วัสดุเป็น พี อี นะครับ ร้อย แล้วก็ พี เอ็น สิบ นะครับ ค่าแรงดัน สิบ ไม่เป็นไร บางคนไม่ได้แบบว่าเรียนรู้เรื่องวิศวกรรมพวกนี้นะครับ แค่พิมพ์ชื่อเฉยๆ ไม่มีอะไรมากครับ ไม่ต้องสนใจ ท่อ เอช ดี พี อี คืออะไรก็ไม่ต้องสนใจ มันไม่ไม่บางคนอาจจะไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้ แต่รู้ว่าเป็นท่อชนิดหนึ่งที่สีดำนะครับ เป็นท่อพลาสติกนะครับ เทอร์โมพลาสติกนะครับ อ่ะ แค่นั้นพอ เป็นท่อสีดำนะครับ ก็จากนั้นมาครับ ออกคำสั่งครับ set component axis ครับ ตัวนี้สำคัญมากนะครับ แล้วเอาแกนครับ มาคลิกตรงนี้ครับ สามครั้งครับ หนึ่ง สอง สาม เราจะได้แกนมาอยู่ตรงนี้ครับ และนี่คือ basic ง่ายๆครับ แกนน้ำเงินจะวิ่งขึ้นตามแนวท่อนะครับ นี่คือหลักการของ VBO Pro ครับนะ โอเค เมื่อได้แล้วกด create ครับ เรียบร้อยครับ และตอนนี้ครับเราก็จะได้ท่อขึ้นมาแล้วนะครับ หลายคนบอกว่า เอ๊ะทำไมผมถึงไม่ทำท่อให้มันยืดมาเลย เพื่อง่ายต่อการทำงานครับ ไม่ต้องยืดก่อนนะ อ่ะ ไปที่คำสั่งครับ default tray แล้วก็ component default tray นะ แล้วก็ component นะครับ กดรูปบ้านตรงนี้ครับ จะเห็นว่าเราก็จะมี component ที่อยู่ในโมเดลเรานะครับ นะ อ่ะ ตัวนี้ครับ ดึงมาเลย จึ๊บ ลากมาวางครับ และตรงนี้แหละครับ เขาเรียกว่า component ที่เป็นเรียกว่า base นะครับ base object ก็คือเมื่อเราสร้างขึ้นมาแล้วครับ มันจะกลายเป็นขนาดตัวนี้แหละนะครับ แต่ถ้าเราสเกลครับ ดูดูใหม่นะ ถ้าเราสเกลตรงนี้ไปครับ อ่า แล้วไอ้ตัว base ตัวนี้ถามว่ามันสเกลด้วยไหมคำตอบคือไม่ครับ ไม่นะครับ และนี่แหละครับ โปรแกรม SketchUp เนี่ยจะถือว่าตัวแรกเนี่ยถือว่าเป็นตัว base นะครับ เป็นตัวกำหนดนะขนาดนะจากฐานข้อมูลนะครับดังนั้นระวังให้ดีนะ ตรงนี้สำคัญคือ VBO PIPing Pro ครับ จะใช้ตัว base เท่านั้นในการทำงานนะครับ ห้ามสเกลขึ้นนะ มันจะทำให้ท่อเนี่ยมันผิดเพี้ยนไปหมดครับดังนั้นเองห้ามสเกลเพราะว่าเราต้องการ base นะครับ เป็นตัวทำงานครับ ประมาณนี้นะ ผมไม่อยากสอนลึกเกินไปเดี๋ยวยากเกินไปสำหรับมือใหม่ครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปข้างในครับ จากนั้นกด P push pull ครับ ดึงขึ้นครับ แล้วดึงขึ้น หนึ่ง เมตรครับ เอา หนึ่ง เมตรก่อนนะ จริงๆ กี่เมตรก็ได้ครับ แต่ผมขอ หนึ่ง เมตรครับ พิมพ์ หนึ่ง เอ็ม ครับ enter หรือ หนึ่งพัน มิลนะครับ แล้วแต่เราครับ เรียบร้อยครับ และตอนนี้ดูนะ ตัว base ครับ มันก็จะยาวเท่ากันครับ ไม่ว่าผมจะยืดมันนะครับ ยังไงก็ตามครับ หรือหดแล้วก็ตามครับ ไอตัวตั้งต้นของเราครับ มันก็จะยาวเท่ากันตลอดเวลา และนี่แหละครับ VBO PIPing Pro ต้องการตัวนี้นะครับ ในการทำงานครับ ถ้าผมต้องการจะเช็คว่าตัวนี้ทำไมมันถึงยาวครับ ให้เราคลิกขวาครับ ออกคำสั่งที่ชื่อว่า reset scale เห็นไหมครับ คลิกขวาครับ reset scale และนี่คือหลักการง่ายๆครับ เราต้องการท่อที่มันไม่มีการสเกลครับ เมื่อเราเข้าใจตรงนี้แล้วครับ เราก็จะเริ่มต้นทำงานได้ครับ เอาละเมื่อเราเข้าใจตรงนี้นะครับ เรามาที่คำสั่งตัวแรกครับ เรียกว่า open dialog จากนั้นครับ เห็นไหมว่าตอนนี้เรามี library อยู่ครับนะ ซึ่งไม่เอาครับ เรามาที่ฝั่ง new ครับ ก็คือ library ที่ผมดาวน์โหลดไว้อะจากกล่องของขวัญตรงนี้ครับ เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ตอนนี้ผมต้องการสร้างใหม่ครับ ผม new ครับ อ่า สร้าง new เลย มีคำสั่งนี้ครับเรียกว่า new นะครับ new นะ นี่ครับ new นะครับอ่า new ครับ ตั้งชื่อเลยครับว่าเป็น H D P E ไปนะครับ P E ร้อย P N สิบอ่า description ก็เป็นอะไรครับ อาจจะเป็นนะครับ D I N ดินนะครับ มาตรฐานเยอรมันนะครับ อ่า นี่ตัวอย่างตัวอย่างนะ หรืออ่าใส่ชื่อบริษัทก็ได้ครับ S K H นะครับ อ่า product น่า <laughs> อะไรแบบนี้นะครับ ก็พิมพ์เข้าไป อันนี้ให้ให้คนอื่นรู้เฉยๆครับ ต่อไป sizing ตรงนี้คืออะไรครับ sizing เนี่ย มันมี สอง แบบให้เลือกครับ round กับ two dimension round กับ two dimension นะครับ ไอ้ round นี่คืออะไร คือท่อกลมนี่แหละเขาเรียก round ครับ round กลม มนเนี่ย round แต่ ทู ดี dimension คืออะไรครับ two dimension คืออะไร พวกท่อ duct เป็นสี่เหลี่ยม เอาง่ายๆก็คือเป็นพวกสี่เหลี่ยมนะครับนะท่อ duct รางคอนกรีตอะไรอย่างเงี้ย อะไรก็ตามที่เป็นเหลี่ยมนะครับ เราพูดถึงกว้างคูณยาวอย่างเงี้ยนะครับ ในกรณีนี้เราเลือกท่อถูกไหมครับ ก็คือ round ครับ Author ก็คือผู้ทำครับ ก็เป็น SKETCHUP Home นะครับบริษัทผมเองนะครับ Category ครับ ก็เลือกได้ครับ ลองกดตัว เอ็ม อี พี ครับ มันก็จะมี เอ็ม อี พี กับ Plumbing ให้เราเลือก Plumbing ครับ อ่ะ ก็แล้วแต่เราครับ แล้วแต่เราเลือกเพราะมันไม่ใช่สาระสำคัญนะ Category เนี่ยนะครับ ก็เป็นท่ออะไร Plumbing ครับ นะ ก็เลือกได้มี duct ด้วยนะ duct อาจจะมี duct work นะครับ ตัว D เข้าไปใน duct work ถ้าเป็นตัว เอ็ม อี พี ก็ เอ็ม อี พี ก็จะมีด้วยตัว M นะครับ โอเคครับ เมื่อเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ ยังไม่จบนะ เราจะต้องมากำหนดนะครับ ขนาดท่อ ตรงนี้นะ ต้องต้องสร้าง collection ปุ๊บเนี่ย ตรงนี้ไม่ไม่พอนะครับ ต้องมากำหนดท่อด้วย ไซส์ครับ โอเค ตรงนี้สำคัญมากนะ บริเวณนี้นะครับ ก็คือ diameter จริง ๆ นะครับ ของท่อนะครับ ซึ่งมันจะอ้างอิงขนาดจริง ๆ ครับ เป็นมิลลิเมตรนะครับ ตอนนี้เราเริ่มหน่วยมิลลิเมตรนะอ่ะ แล้วตรงนี้ครับคือ name ครับ name ก็คือคำอธิบายท่อครับ ว่าท่อนี้ชื่ออะไร ซึ่งไอ้ตรงนี้ไม่ใช่ขนาดจริงครับ เราเราแก้ได้ description คือรายละเอียดครับ อยากใส่ก็ใส่ครับ ในกรณีนี้ผมทำให้ดูก่อนดีกว่าง่ายดีครับ กดบวกครับตรงนี้ครับ add ครับ add diameter เท่าไหร่ครับ ตัวแรกครับ เก้าสิบ มิลครับ ผมเริ่มนะ เก้าสิบ มิลลิเมตร ครับ และผมไม่ใส่ชื่อได้ไหม เสียเวลา เดี๋ยวให้มันสร้างเองครับ ให้เป็นชื่อเดียวกันครับ auto generate ไม่ต้องกรอกครับ กด add เรียบร้อยครับ diameter เก้าสิบมิลลิเมตร โอ ดี name คือ diameter เก้าสิบ ครับ พอดีท่อ เอช ดี พี อี เนี่ยมันเอา โอ ดี ว่าอยู่แล้วครับ กดบวกครับ หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับมิลลิเมตร mm add เรียบร้อยครับ บวกต่อครับ หนึ่งสองห้า mm add บวกต่อครับ หนึ่งสี่ศูนย์ mm add บวกครับ หนึ่งหกศูนย์ อันนี้คือมาตรฐานนะครับที่เรามีอยู่นะครับ อ่า ต่อไปครับ หนึ่งแปดศูนย์ คือผมอะทำงานท่อมาเยอะ เอช ดี พี อี ครับ <laughs> แทบจะตั้งแต่ day one จนถึงวันนี้เลยครับนะ ก็ตอนแรกงงนิดนึงท่อ พี อี เนี่ยมันจะเป็น โอ ดี ครับ แล้วเวลามันไปต่อกับท่อ ไอ ดี เนี่ย ก็ต้องมีต้องมีประสบการณ์นะครับนะ ไม่งั้น อันนี้ก็ถ้าใครทำงานท่อ พี อี เนี่ย ก็จะรู้ว่าปราบเซียนนะครับ นะ ท่อปราบเซียนนะครับ ถ้าใครทำท่อ ไอ ดี มาท่อเหล็กอย่างเงี้ย มาเจอ พี อี ก็จะงงครับ ผมงงมากตอนแรกนะ อ่ะ ไม่เป็นไร เล่ากันระหว่างรอ ไม่เสียเวลาจะได้ไม่จะได้ไม่เบื่อนะครับ เอาไปสองสองห้า แล้วก็สองห้าศูนย์นะครับ นะ แล้วก็สองแปดศูนย์นะครับ แล้วก็สามหนึ่งห้า แล้วผมผมอยู่ที่สิบสี่นิ้วนะ สามห้าห้าครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ผมก็จะมีท่อแล้ว ถ้าต้องการลบก็กดตรงนี้ครับ แล้วก็กดลบนะ ผมไม่ลบนะครับ ไม่ลบนะ แก้ไขได้นะครับ ตรงนี้แก้ไขได้ อยากใส่อะไรก็ใส่ได้ description ก็ใส่ได้ ผมไม่อยากใส่นะครับ ถ้าใครอยากใส่ก็ใส่นะครับ อ่ะ เมื่อได้แล้วครับ กด save ครับ save and exit ครับ ระวังให้ดีนะ อย่าลืม save นะ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ ในตอนนี้ครับ เราก็จะได้ไซส์ เห็นไหมครับ ให้เลือกหลายขนาด และนี่คือท่อของเราครับ อยาก edit ครับ กดตัวนี้ครับ เหมือนเดิมครับ collection editor แล้วเราก็แก้ไขได้ครับ อ่ะ ปิดครับ เรียบร้อยแล้วครับ เอาละ ตอนนี้ทุกคนจะเห็นนะครับว่าต่อไปนี้นะครับ ผมเรียกตรงนี้ว่า non physical data ข้อมูลที่ไม่มีรูปร่างครับ เรากำหนดไปแล้วครับ แต่ตรงนี้ครับผมเรียกว่า physical data อ่ะก็คือชิ้นงานที่มีตัวอยู่จริงครับ ในตอนต่อไปครับนะครับ เราจะมาเรียนรู้วิธีการเชื่อมต่อ สอง ตัวนี้เข้าหากันครับ เพื่อจะสร้างท่อออกมาครับแบบเบสิกครับ ง่ายมากๆนะครับ บอกเลยว่าผมพยายามสอนแบบ แบบว่าเอาแบบคือสอนไม่ช้าไม่เร็วนะ แต่ผมอยากให้ทุกคนเห็นภาพรวมแล้วก็เข้าใจง่ายๆนะครับนะถ้าช้าเกินไปอาจน่าเบื่อครับ เร็วเกินไปก็อาจจะไม่ดีถูกไหมนั้นปานกลางนี่แหละนะ หลายคนอาจจะบอกเฮ้ยทำไมไม่สอนเร็วไม่สอนช้านะ เอาแบบสไตล์อาจารย์ป้อมนี่แหละครับ สอนกระชับฉับไว เรียนได้ง่ายๆ easy and fun ครับ